ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม อ่ะก็มาดูวิธีการเล่นนะครับ ตามกันไปข้างล่างนะครับ ก็ในเพลงนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่ห้าคอร์ดนะครับ เพื่อนๆเข้าใจในห้าคอร์ดนี้ก็จะเล่นได้ทั้งเพลงนะครับผมอ่ะจังหวะการเล่นในเพลงนี้นะครับ ลองท่องตามกันนะครับ จะเล่น เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสาม จังหวะการเล่นในเพลงนี้จะเล่นลองท่องตามกัน เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสาม อ่ะทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงนะครับผม คอร์ดแรกครับ G ครับ ที่คอร์ด G เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สามสองสามหนึ่งสามสองสามคอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ตุงตุงตุงในคลิปสอนนี้ผมใช้ B minor แบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ เบสจะเป็นสายสี่ ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กด B minor แบบสี่นิ้วนะครับ ก็จะเล่นแบบสามนิ้วที่ผมได้สอนไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับกด B minor แบบทาบนะครับ เราก็จะย้ายสายเบสไปไว้ที่สายห้านะครับ ก็จะเล่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม คอร์ดไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด A minor เบสเป็นสายห้าก็จะเล่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม คอร์ดไปครับ D ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด D เบสเป็นสาย C ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม และคอร์ดสุดท้ายครับ E minor ครับ ตุงตุง E minor เบสเป็นสายหกนะครับ ก็จะเล่น หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับทำความเข้าใจในทุกคอร์ดได้ก็จะเล่นได้ทั้งเพลงนะครับผม สำหรับเพลงนี้นะครับก็เพราะมากแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วก็ไปเล่นตามผมรอบที่หนึ่งนะครับส่วนเพื่อนที่กำลังหัดเล่นนะครับก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับทริคสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็คือทำเข้าใจก่อนนะครับว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงนะครับแล้วก็ลองฝึกช้าๆก่อนเสร็จแล้วก็ลด speed นะครับให้ช้าลงฝึกตามผมให้ได้ก่อนแล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผมเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากแล้วก็เพราะมากนะครับผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมก็ไปเล่นด้วยกันเลยครับไปเลยครับฮึบไปเลยสู้ๆนะครับผมไปเลย
One, two, three, four.
หกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามส อง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม